ทุกคนตอนนี้เราจะเล่น obby มีถึง เส้นชัยตรงนี้เส้นชัยตรงนี้จะมี3กล่องมีสีให้เลือกนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกัน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนก่อนนะปุ๊บ อย่างนี้ เราต้องกระโดดไปให้ถึง ก็จะไม่มีของอะไรอยู่ในตัวเรา แต่ต้องไปเริ่มใหม่ ถ้าตายคือแพ้ต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ โอเคยังอยู่ได้อยู่ ตรงเส้นชัยมีอาหารให้กินแล้วต้องรีบไปถึงเส้นชัย เพื่อได้ของกินนะทุกคน อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องไปเริ่มใหม่อีกแล้ว ไป go go ไปได้ อย่าติดเพชรอย่าตกดิครับ ดี ยังรอดมาได้ ไปเลยรีบเลยรีบเลย รีบเลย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  ตาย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 
รสชาติอะไรลูกผัดมาม่านะ
ผัดมาม่าจืด
จืดเลยเหรอ
จืดชอบจืดอ่ะ อุ๊ยเจ็บ เจ็บมาก นี่ต้องกินของกินด้วย ฮึบ เราพักหัวใจไม่ได้ด้วยนะ ถ้าเราหิวตายได้เลย ชุบอู้อือ เกิดอู้เกิดตรงบันไดด้วย อุ้ย เริ่มมาก็ตาย ตายแน่แน่ ใช่แล้วใช่ คิดว่าจะตก อุ้ยอุ้ยตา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 ย เอา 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 อ๋อ มันจะมีบ่อน้ำลึกๆอะทุกคน ที่เราสร้างไว้อะเป็น obby อุ้ย อุ้ย เออ จะบ้าตาย ไป เดี๋ยวเราเอาแผนที่ นึงนะเอาแผนที่ก่อนนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเล่นยากเล่นเย็นเทีย เดี๋ยวเราเอาง่ายๆละกันอ่ะเดี๋ยวเราเอาง่ายๆมันจะห่างแค่1บล็อก แต่อันนี้ห่าง2บล็อก อันนี้จะไปต่อ เพราะปกติมันมีชั้น3 โอเค โอเค ไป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  ห้ามใช้บล็อก การขึ้นบันไดก็ยากแล้วล่ะ แค่ขึ้นบันไดก็ยากนะเอาจริง ตกเลย ง่ายง่ายง่ายว่าจะไปอาจจะไปง่ายมาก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 ง่ายง่าย จะตายเร็วไม่ จุบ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 ปึ๊บปึ๊บ ฉันจะไม่มีวันตายอีกเด็ดขาด ฉันจะตายแล้วฉันจะหิวตายด้วยหัวใจฉันก็เหลือนิดเดียว ไปไป เย้ถึงแล้วนะคะเส้นชัยถ้าห่าง2บล็อกนี่คือไม่ผ่านอะเอาจริง อันนี้สีแดงอันนี้สีฟ้าอันนี้คือชัย อันนี้ก็จะเป็นสีม่วง ขอคิดก่อนเอาสีอะไรดี สีแดงคือแบบหรูกว่าเพื่อนเลยนะทุกคนไม่หรูกว่าเพื่อนเลย แล้วว่าเอาแดงดีกว่าแดง มีแดง เราได้สีแดงนะ ใครที่ได้กล่องสีไหนก็จะทิ้งแผนที่ไว้สีนั้น พอดีเลยอะ ชอบ เรามีกล่องเก็บ ซึ่งตอนนี้เราจะไม่เอาอะไรนอกจากอาหาร ได้ไหมคะ เราก็จะกินเป็น นม คุกกี้ด้วย
พอมาดูเขาเสือ
เรา
จิ้งจอกซื่อบื้อจิ้งจอกซื่อบื้อ จิ้งจอกซื่อบื้อ กระโดดลงลาวา พอด้านในมันมีไก่ไง มันก็เลยกระโดด
ไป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  เดี๋ยวตอนนี้เราจะสร้างบ้านกันก่อน สร้างบ้านเราจะไม่ใช้ของจริง ซึ่งประตูนี้ก็มีเอาไว้ให้ย่อไม่มีประตูธรรมดาให้นะ นี่เราก็จะสร้างบ้านของใคร ของมัน ลืมไป ชาติหน้ากว่าจะขุดสิทธิ์ คุณรู้จักไหม วางได้แต่ขุดไม่ได้ ก็เหมือนถอนได้แต่เก็บไม่ได้ ประมาณนั้น จากเราเล่น obby เสร็จแล้วก็ต้องมาสร้างบ้านนะทุกคน เพราะมันมีอุปกรณ์มาให้ และข่อยจะบินจังไดว่า
คิดว่าคนนี้ใหญ่ขึ้นจะหล่อหรือบ่หล่อ อยากเห็นเราตอนปัจจุบันบ่ คิดว่าคนนี้ใหญ่ขึ้นจะหล่อหรือบ่หล่อ อยากเห็นเราตอนปัจจุบันบ่ ปัญญาอ่อนนะ กูนี่แหละเบนเทนตัวจริง แปลงร่าง
ซึ่งเราไม่มีไฟให้นะทุกคนใส่ไปแล้วอะใส่แล้วใส่เลย
คนนี้ใหญ่ขึ้นจะรอหรือบ่รอ รอ อยากเห็นเราตอนปัจจุบัน
เพราะกฎกติกามันเป็นอย่างนี้นะทุกคน ไม่ใช่
ปัญญาอ่อนนะ กูนี่แหละเบนเทนตัวจริง แปลงร่าง
เพราะว่าหลังคาไม่ต้องเป็นอย่างนี้มันต้องธรรมชาติ นอนดูดาว นี่นอนดูดาว เป็นกระจกเลย อย่างน้อยก็กันฝนได้ดูดาวได้ เสร็จแล้วมาดูวิธีการเข้ากัน ก็แค่ทำอย่างนี้นะทุกคน แล้วก็มุด แค่นี้จบ ไม่มีอะไร อันนี้ก็จะปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างนอนดูดาวไป ก็มีอย่างนี้ แต่ใครที่อยากตกแต่งเพิ่มนะ ก็จะของได้บอกได้นะ เอาของในบ้านหลังนี้เลย เพราะมันต้องมีหีบสมบัติเอาไว้โกงเอาไว้เก็บอะไรบ้าง
และเรื่องราวมันก็เริ่มต้นที่ เริ่มแล้วเหรอเนี่ย
มองข้างเดียวเห็นเลย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะทุกคนบ้านหลังแรก นี่ถ้าเรานอน นอน อุ้ยดูดาวดีกว่า แล้ว ประเด็นคือฉันหิว ฉันต้องกินข้าว กินข้าว อิ่ม เดี๋ยวเราจะออกไปเดินเล่นกันนะ นี่คือเรามาจุดจบกับบ้านที่เล็กกระจิ๋วเดียว แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย แป๊บนึง บ๊ายบาย หิวอีกแล้ว แค่นี้ทุกคนบ๊ายบาย หิวเล็ก แค่นี้ทุกคนบ๊ายบาย จุดจบ